สวัสดีค่ะ เอ่อขอนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกมลรัตน์ชวนสบาย
และดิฉันนางสาวทันชนกมานุวงศ์ค่ะ
เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรตลอดทั้งสองวันนี้นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการประชุมวิชาการด้านประวัติศาสตร์ศิลปะศรัทธาข้ามพรมแดน ศิลปะวัฒนธรรมพิจารณ์ก้าวข้ามภูมิศาสตร์ ศาสนา กาลเวลาและชาติพันธุ์ค่ะ โครงการนี้ร่วมจัดโดยภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร และสถาบันไทยคดีศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากร ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิจากสามสถาบัน ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายตลอดโครงการทั้งสองวันนี้ค่ะ สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการที่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าเอาไว้นะคะ ท่านจะได้รับเอกสารประกอบการประชุมในถุงผ้า ซึ่งจะประกอบไปด้วยหนังสือศรัทธาข้ามพรมแดน ภายในจะ เป็นบทความเกี่ยวกับที่ท่านวิทยากรได้บรรยายทั้งโครงการนี้นะคะ อย่างที่สองจะเป็นสมุดบันทึกศรัทธา และอย่างที่สามจะเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ศิลปะไทย การสังเขปประเด็นใหม่จากงานวิจัย ซึ่งทางภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะได้จัดทำขึ้น รวมทั้งสิ้นจำนวนสามเล่มนะคะ นอกจากนี้ท่านยังจะได้รับแบบประเมินพร้อมกับอาหารกลางวัน โดยการบรรยายในช่วงเช้านี้นะคะ เราจะไม่มีการพักเบรกกัน สำหรับท่านใดที่ประสงค์จะเข้าห้องน้ำนะคะ สามารถใช้ห้องน้ำได้ที่หอห้องน้ำของหอประชุม เดินลงไปบริเวณบันไดจะอยู่ด้านขวามือนะคะ ทางโครงการต้องขอรบกวนแจ้งท่านผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะคะ ถึงเหตุที่จำเป็นจะต้องให้ ท่านผู้เข้าร่วมโครงการแสดงบัตรประจำตัวประชาชนทุกครั้งก่อนการลงทะเบียน เนื่องจากหนังสือที่เราพิมพ์มีจำนวนจำกัด และป้องกันการสวมสิทธิ์การเวียนมารับหนังสือหลายครั้งสำหรับท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียนเอาไว้ล่วงหน้า หรือลงทะเบียนเอาไว้แล้ว แต่มีรายชื่อตกหล่น อันนี้ทางโครงการต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ โดยทางโครงการจะขอดำเนินการตรวจสอบจำนวนหนังสือที่เหลือในช่วงเช้า และอาจจะมีการประกาศให้ท่านมารับหนังสืออีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็นค่ะ เมื่อการบรรยายเสร็จสิ้นในแต่ละหัวข้อนะคะ หากผู้เข้าฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อซักถาม สามารถใช้ไมโครโฟนที่อยู่บริเวณกลางหอประชุมชั้นล่างได้ หรือท่านสามารถเขียนคำถามใส่ในกระดาษ แล้วก็ส่งให้กับน้องๆที่ใส่ชุดนักศึกษาที่อยู่รอบๆทั้งบริเวณหอประชุมชั้นล่างและชั้นบนค่ะ
จากนี้ไปขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดโครงการประชุมวิชาการด้านประวัติศาสตร์ศิลปะศรัทธาข้ามพรมแดนศิลปะวัฒนธรรมพิจารณ์ก้าวข้ามภูมิศาสตร์ศาสนา กาลเวลาและชาติพันธุ์เรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรรุ่งโรจน์ธรรมรุ่งเรืองกรรมการและเลขานุการโครงการกล่าวถึงความเป็นมาของโครงการประชุมวิชาการในครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะอาจารย์
ครับ นมัสการพระคุณเจ้าเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากร รองผู้อำนวยการสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านหัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานประชุมวิชาการในวันนี้นะครับ โครงการประชุมวิชาการด้านประวัติศาสตร์ศิลปะครั้งนี้เกิดขึ้นจากคณาจารย์ในภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะได้เล็งเห็นว่า ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเราได้จัดโครงการบริการวิชาการในรูปแบบต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเสวนาวิชาการหรือประชุมวิชาการ และทุกครั้งที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะสิ่งนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเราเห็นว่าควรดำเนินโครงการประชุมวิชาการด้านประวัติศาสตร์ศิลปะในปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ในปัจจุบันการดำเนินการดำเนินโครงการประชุมวิชาการใดๆโดยลำพังเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอาจไม่ทันต่อความก้าวหน้าทางวิชาการ นะครับที่ไปอย่างรวดเร็วดังนั้นโครงการครั้งนี้จึงมีหน่วยงานภาครัฐที่เป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนวงวิชาการด้านศิลปะวัฒนธรรมของไทยที่สำคัญอีกสองแห่งร่วมจัดขึ้นได้แก่สถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากรซึ่งครั้งนี้นับเป็นก้าวแรกในการจัดงานใหญ่อย่างเป็นทางการด้วยกันนะครับ สำหรับหัวข้อโครงการประชุมวิชาการด้านประวัติศาสตร์ศิลปะครั้งนี้ได้แก่ศรัทธาข้ามพรมแดนศิลปะวัฒนธรรมพิจารณ์ก้าวข้ามภูมิศาสตร์ศาสนาการเวลาและชาติพันธุ์ เกิดขึ้นจากฐานความคิดว่าศิลปะและวัฒนธรรมในแดนไทยหลากหลายประการนั้นสร้างขึ้นจากศรัทธาเป็นสำคัญ แม้ว่าศรัทธาเป็นเรื่องเฉพาะตน ทั้งยังดูเหมือนว่าจะเป็นปราการปิดกั้นผู้คนที่มีศรัทธาต่างกันให้แยกออกจากกัน แต่ในทางศิลปะและวัฒนธรรมกลับพบการก้าวข้ามผ่านพรมแดนเสมอ พรมแดนในความหมายทั่วไปเรามักนึกถึงเส้นแบ่งแดนทางภูมิศาสตร์หรือเส้นพรมแดนประเทศ แต่ความหมายที่ใช้ในครั้งนี้หมายรวมถึงพรมแดนทางศาสนาและความเชื่อ พรมแดนทางกาลเวลา พรมแดนทางชาติพันธุ์และพรมแดนอื่นๆอันอาจมีด้วย ภูมิศาสตร์มิอาจขวางกั้นพลังแห่งศรัทธา ศาสนาและความเชื่อที่ต่างมิได้เป็นปราการกั้นขวางการปะทะสังสรรค์ระหว่างวัฒนธรรม แม้ว่าขนบธรรมเนียมประเพณีตามชาติพันธุ์จะเป็นสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา แต่กระนั้นการแลกเปลี่ยนข้ามผ่านชาติพันธุ์ก็เกิดขึ้นเสมอเช่นกัน กาลเวลาไม่อาจทำลายศรัทธา แต่ความผันแปรไปตามกระแสโลกก็ทำให้ศรัทธาศิลป์ในปัจจุบันมีนิยามความหมายที่ต่างออกไปจากอดีต จากข้อความที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ เป็นหัวใจสำคัญของการประชุมวิชาการด้านประวัติศาสตร์ศิลปะครั้งนี้ คือศรัทธาข้ามพรมแดน ศิลปะวัฒนธรรมพิจารณ์ก้าวข้ามภูมิศาสตร์ศาสนา กาลเวลาและชาติพันธุ์ ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรรุ่งโรจน์ธรรมรุ่งเรืองนะคะลำดับถัดไปขอเชิญคุณพลบุตรจันทราโชติผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากรกล่าวถึงความร่วมมือในการจัดโครงการนี้ค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้าครับ กราบเรียนท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมครับ คณาจารย์พี่ๆน้องๆชาวโบราณคดี แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกเหมือนได้กลับมายังบ้านเดิมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จริงๆแล้วคณะโบราณคดีกับสำนักพิพิธภัณฑ์เนี่ย จะต้องบอกว่ามันมาจากรากเหง้าเดียวกัน หรือมันมีต้นกำเนิดจากเมล็ดพันธุ์เดียวกัน นะครับคณะโบราณคดี ปลูกต้นกล้า เพาะบ่มองค์ความรู้ ให้กับคนที่จบไป ไปสู่ ข้าราชการในกรมศิลปากร ไปสู่การดำเนินงานด้านพิพิธภัณฑ์จริงๆเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้ต้นกล้าที่คณะโบราณคดีได้เพาะบ่ม มันได้เติบโตแล้วก็ผลิดอกออกผล กลายมาเป็นคนของสำนักพิพิธภัณฑ์ ซึ่งจะเรียกได้ว่า เป็นหน่วยงานด้านพิพิธภัณฑ์ ที่ยิ่งใหญ่หรือที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศนี้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีราชการและเอกชนต่างๆเข้ามาทำงานด้านพิพิธภัณฑ์กันมากก็ตาม ผมเชื่อว่าความร่วมมือความผูกพันระหว่างคณะโบราณคดีกับสำนักพิพิธภัณฑ์นั้น มันมีในสอง สองรูปแบบ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งในความเป็นพี่เป็นน้อง ยังจำได้ว่าตั้งแต่เป็นนักศึกษา เวลาเราไปขุดค้นเราไปออกภาคสนามที่ไหนก็ตาม ก็จะมีรุ่นพี่ที่เป็นหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ที่เป็น บุคลากรของกรมศิลปากรในพื้นที่เนี่ยคอยดูแล แม้กระทั่งทุกวันนี้ เวลาสำนักพิพิธภัณฑ์มีปัญหาอะไรด้านวิชาการ เราก็สามารถจะยกหูถาม อาจารย์ต่างๆ ทั้งพี่ศักดิ์ชัยทั้งใครต่อใครก็ดี อันนี้เป็นความร่วมมือโดยความสัมพันธ์ระหว่างความ เป็นพี่เป็นน้อง นะครับ แต่ปัจจุบันเรากำลัง สร้างมิติใหม่ หรือเรากำลังสร้าง ความสัมพันธ์แบบใหม่ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรต่อองค์กร นะครับ เรากำลังให้ความร่วมมือจากความเป็นพี่เป็นน้องนั้น พัฒนาไปสู่ความร่วมมืออย่างเป็นทางการทางวิชาการ นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าการทำงานพิพิธภัณฑ์นั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ข้อมูลทางวิชาการ เพราะถ้าทุกท่านที่คร่ำวอดอยู่ในวงการพิพิธภัณฑ์ก็จะรู้ว่าการจัดแสดงไม่ว่าจะดีขนาดไหน ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จขนาดไหนก็ตาม มันมาจากการเริ่มนับหนึ่งที่ข้อมูลวิชาการนะครับ คณะโบราณคดีได้ ศึกษาค้นคว้าวิจัยข้อมูลทางวิชาการใหม่ๆเรื่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องโบราณคดีประวัติศาสตร์ ขณะเดียวกันสำนักพิพิธภัณฑ์ก็ทำหน้าที่แปลองค์ความรู้เหล่านั้น ให้เป็นการจัดแสดงด้านพิพิธภัณฑ์ นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่านี่เป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญระหว่างสองวันที่ทุกท่านได้ฟังในวันนี้ ผมอยากให้ได้รับรู้ว่านี่คือความตั้งใจจริงๆ ที่จะผนวกเอาความรู้ใหม่ๆจากการศึกษาวิจัย เข้ากับนวัตกรรมการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่สำคัญของกรมศิลปากร นะครับ ก็ความร่วมมือต่อไปอันใกล้นี้ขอเวลาท่านอีกสองนาทีไม่เกิน เรากำลังจะจัดงานมหกรรมพิพิธภัณฑ์ ที่เราเรียกว่า Museum Expo นะครับ ในเดือนกันยายนระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในวันนั้นจะเป็นครั้งแรกที่เราจัดแสดง โบราณศิลปวัตถุ ของล้ำค่าโดยความร่วมมือจากพิพิธภัณฑ์กรมศิลปากร กับพิพิธภัณฑ์ภาครัฐกับพิพิธภัณฑ์ของเอกชน จะนำของชิ้นเยี่ยมมาจัดแสดงร่วมกัน ภายในพระที่นั่งอิสรานะครับ นอกจากนั้นยังจะมีกิจกรรมการออกร้านการออกบูธของคนในแวดวงพิพิธภัณฑ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ นวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับ เทคโนโลยีเกี่ยวกับการจัดพิพิธภัณฑ์ การถ่ายภาพโบราณวัตถุนะครับ แล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านต่างๆ เข้ามาร่วมมีองค์กรการศึกษาต่างๆ เข้ามาร่วมจัดนิทรรศการหรือออกร้านกับเรานะครับ ถือโอกาสนี้เรียนเชิญคณะโบราณคดีนะครับ ผมได้เก็บพื้นที่เอาไว้ให้หนึ่งบูธนะครับ จะนำจัดแสดงเรื่องการศึกษาใหม่ๆเกี่ยวกับโบราณคดีพิพิธภัณฑ์ เราจะได้ไปร่วมกัน แล้วก็ถือโอกาสเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ ที่ มีการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ร่วมกันระหว่างเอกชนและภาครัฐนะครับ มีการออกร้านต่างๆของการศึกษาด้านพิพิธภัณฑ์ของเอกชนต่างๆนะครับ นวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์จะไปรวมกันอยู่ที่นั่นนะครับ รวมทั้งจะมีการเสวนาทางวิชาการด้วย ผมรบกวนเวลาของทุกท่านมามากแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้น นับหนึ่ง และนี่คือก้าวแรก และผมหวังว่า นับจากนี้ไป ไม่ว่าอีกสิบปีข้างหน้าเราจะเกษียณกันไปแล้วหรือยังไงก็ตาม ผมขอให้ความร่วมมือระหว่างองค์กรและองค์กรนี้ยังคงอยู่ และเราจะก้าวไปด้วยกันครับ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์นั้นเป็นของทุกคนในประเทศนี้ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณคุณพนมบุตรจันทราโชตินะคะลำดับถัดไปเรียนเชิญรองศาสตราจารย์กิติมาสุรสนธิรองผู้อำนวยการสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวถึงความร่วมมือในการจัดโครงการนี้ค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมกันในวันนี้ดิฉันวันนี้ได้เห็นในหัวข้อนะคะก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะเห็นคำคำหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากนั่นก็คือคำว่าศรัทธานะคะดิฉันมองว่า วันนี้เนี่ยที่เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของความศรัทธาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การศรัทธาในเรื่องของความเชื่อหรือว่าศรัทธาในเรื่องของบุคคลหรือว่าศรัทธาในเรื่องของ โบราณวัตถุหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะคือมนุษย์เราเนี่ยเราก็สามารถเกาะเกี่ยวกันด้วยอยู่ด้วยความศรัทธานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยดิฉันแบบค่อนข้างจะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้มีโอกาสเข้ามาใน คณะ โบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะ ดำเนินงานทางด้านวิชาการนะคะดิฉันมองว่าวิชาการหรือว่าศาสตร์ทุกแขนงเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะมีความเข้มแข็งได้นะคะถ้าหากว่า ศาสตร์ในแขนงต่างๆนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกนำมาเขาเรียกว่าบูรณาการเข้ากับระหว่างในเรื่องขององค์กรต่างๆนะคะเข้าร่วมกันเนื่องจากว่าแต่ละองค์กรนั้นเนี่ยก็จะมีความรู้ความลึกซึ้งในเรื่องต่างๆนั้นเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะองค์กรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันมันมีความร่วมมือซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยศาสตร์นั้นเนี่ยมันก็จะมีความเข้มแข็งและว่ามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยดิฉันในฐานะที่เป็นตัวแทนของสถาบันไทยคดีศึกษานะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีความยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะที่ ทางสถาบันได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานเชิงวิชาการนะคะในวันนี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ว่าทุกท่านเนี่ยที่มาร่วมงานในวันนี้คงจะได้รับในเรื่องทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในเชิงของศาสตร์ต่างๆนะคะไปใช้ประโยชน์ในอนาคตเพราะฉะนั้นดิฉันขอให้ทุกท่านได้รับประโยชน์ในงานนี้นะคะทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
ลำดับถัดไปเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอชิรัตน์ชัยพจน์พานิชหัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรกล่าวถึงการจัดโครงการนี้และเปิดพิธีการประชุมวิชาการนี้ค่ะ
ค่ะก็ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะแล้วก็รวมถึง แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่สนใจมาร่วมงานเสวนาวิชาการในครั้งนี้นะคะ จริงๆกล่าวถึงที่มาอาจารย์รุ่งโรจน์ได้กล่าวไว้อย่างสมบูรณ์แล้วนะคะเพราะว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ย แม่แรงไม่ใช่แม่แรงเขาเรียกหัวแรงสำคัญนะคะแม่งานสำคัญก็คืออาจารย์รุ่งโรจน์นะคะ หลายท่านที่อาจจะเคยมาฟังกิจกรรมงานเสวนาวิชาการของภาควิชาอาจจะเคย สังเกตว่าแต่ละปีเราจัดโครงการอยู่ค่อนข้างหลากหลายแต่ว่า งานประจำหนึ่งของเราก็คือเราจะต้องจัดงานเสวนาวิชาการครั้งใหญ่หนึ่งครั้งนะคะซึ่งในแต่ละปีก็จะมีหัวข้อแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานจาริกแสวงบุญหรืองานสัมปศาสตร์ประวัติศาสตร์ศิลป์หลายท่านน่าจะยังมีหนังสือเก็บไว้ที่บ้านอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับปีนี้นะคะหัวเรื่อง ซึ่งหลายคนถามใครคิดชื่อดูเก๋ไก๋มากนะก็แม่แม่งานของเราอีกเหมือนกันนะคะ งานชื่อ ศรัทธาข้ามพรมแดนนะคะขอเรียกสั้นๆนะคะเพราะว่าจริงๆชื่อแรกตรงนี้เนี่ยมันสมบูรณ์ในความหมายของมันอยู่แล้วนะคะ ศรัทธาคืออะไรพรมแดนคืออะไรหลายท่านก็ก็คงจะตั้งข้อสงสัยนะคะแล้วก็จริงอาจารย์รุ่งโรจน์ก็ได้กล่าวถึง ความหมายมันในหลายแง่มุมแล้วแต่เชื่อว่าสองวันที่ หลายท่านจะได้ฟังการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่านเนี่ยท่านก็จะได้คำตอบอีกมากมายเช่นกันเพราะว่าศรัทธาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ความหมายเดียวสองความหมายหรือสามความหมายมันอาจจะมีนับไม่ถ้วนเหมือนกันพรมแดนก็เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้เนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องขอกล่าวในที่นี้คือ เราการจัดงานครั้งนี้เราอาจจะไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวถ้าเราขาดพันธมิตรที่สำคัญอีกสองท่านอีกสองหน่วยงานนะคะปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่ภาควิชาได้ก้าวข้ามพรมแดนอย่างเช่นกันนะคะเพราะว่าในปีก่อนๆเนี่ยภาควิชาเราเป็นเจ้าภาพจัดอยู่อยู่เพียงฝ่ายเดียวนะคะแต่ว่าพอจัดมาหลายๆปีเราก็รู้สึกว่าเออเราลองหาเพื่อนใหม่นะคะหาเพื่อนที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็สร้างเครือข่ายเพื่อเอ่อ เพื่อในการเผยแพร่งานวิชาการสู่สังคมในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้เนี่ยก็อยากจะขอขอบคุณสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากรอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ตอบรับคำเชิญของพวกเรานะคะแล้วก็ขอถือโอกาสนี้เปิดงานเสวนาวิชาการศรัทธาข้ามพรมแดนอย่างเป็นทางการค่ะขอบคุณมากค่ะ